ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเจอกับพี่กบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ พี่กบอ่าไม่ได้พามาดูรถนะครับแล้วก็ไม่ได้พามาดูอะไรทั้งสิ้นพามาดู พามาดูอ่าของที่เขาเรียกของ rare item ที่ อ่าเผื่อใครนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะครับหาอยู่อยากจะเอาประดับบารมี แล้วก็ใช้งานได้จริงและที่สำคัญแข็งแรงทนอึดถึกทนนะครับสำหรับ อ่าของ rare item ตัวนี้เหมาะของต้องมีนะครับสำหรับรถออฟโรดทุกคันของต้องมี แล้วก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้พี่กบ มี วินนะครับมา อ่าปล่อยมาใช้คำง่ายๆคือมาขายนะครับ อ่าแบ่งปันกันใช้สำหรับใครที่ต้องการหาวินตัวนี้นะครับไปประดับบารมีหน้ารถ ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับสมเหตุสมผลนะครับกับอุปกรณ์ที่มาครบพร้อมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับเป็นวินอะไรโอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นของ rare item นะครับตอนนี้ค่อนข้างจะต้องบอกว่าหายากมากๆนะครับสำหรับ วินหัวโหนก AISIN นะครับสิบสองโวลต์ตัวนี้นะครับ แท้นะครับนอกแท้นะครับ อ่า ตัวนี้เขาสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆซื้อไปก็ไปติดตั้งบนรถใช้งานได้เลย นะครับมีอุปกรณ์มาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเชือกนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะ เชือกสภาพยังกริปนะครับใช้ไม่กี่ครั้งเองนะเพื่อนๆนะ เชือกอ่าสี่สิบเมตรนะครับ สิบสองมิลนะครับอย่างหนาอย่างยาวนะครับ เต็มโลพอดีครับกำลังหล่อนะครับแล้วก็ บวกกับรีโมทนะครับ รีโมทเดิมของตัวรถไอ้ของวินนะครับก็มีมาให้พร้อมกับ roller ของวินเดิมๆนะครับ อ่า ตัวนี้มอเตอร์เดิมเขาจะเป็น อ่าสิบสองโวลต์นะเพื่อนๆนะ อ่าสิบสองโวลต์นะครับแต่ เขา มีมอเตอร์ยี่สิบสี่ให้ด้วยนะครับของ เอ ดี เอ็ม แรงถึกทนนะครับ อ่าให้เพื่อนๆด้วยคือขายยกชุดขายพร้อม ทั้งกองเนี่ยนะครับเพื่อนๆทั้งกองเนี่ยนะใครที่หาอยู่นะครับ อยากเอาไปดับประดับหน้ารถนะครับไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หนึ่งร้อยหกนะครับไทเกอร์หรือว่ารุ่นต่างๆนะครับ เป็น วิน rare item แล้วก็ต้องใช้คำว่า วินจอมเก่าแล้วกันนะครับอึดถึกทนนะครับดึงได้จริงและดึงได้ดีด้วยตัวนี้นะใครที่เป็นสาวกก็รู้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ประดับบารมีหน้ารถนะเพื่อนๆนะโหอย่างหล่อนะครับอ่า ก็จะมีมอเตอร์อย่างเงี้ยครับ เอ ดี เอ็ม สำหรับรถที่ใช้ไฟยี่สิบสี่ก็เอามอเตอร์ตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับอ่า ด้านข้างนะครับนี่พร้อมใช้นะครับเจ้าของเก่าเขาก็สวิตมา ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับทักมาทักพี่กบมานะครับ ตัวนี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคา สามหมื่นนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ราคาสมเหตุสมผลนะครับ พร้อมใช้งาน ใช้ได้จริงอ่า สนใจทักมาครับ กับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ AISIN ในตำนานพร้อมใช้นะครับ ประดับบารมีประดับไว้หน้ารถนะครับ อย่างเท่อย่างหล่อและใช้งานได้จริงอ่านะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ สนใจก็ทักพี่กบมานะครับ เยี่ยมน่าใช้นะครับเอาประดับรถนะครับ ยิ่งเป็นร้อยหกหรือว่าฮีโร่หรือว่า Mighty X หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการความเก่าและใช้งานได้จริงนะครับและอึดถึกทนต้อง AISIN โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้พี่กบด้วยเด้อนะครับ อ่าใครสนใจก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่เบอร์พี่กบเองโอเคครับ ถูกใจมาโทรมาคุยกันโอเคครับ สวัสดีครับ